สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา unbox หรือรีวิวเบื้องต้นนะคะ กับเจ้า Huawei Watch GT 2e นะคะสเปคคร่าวๆนะคะของตัว Huawei Watch GT 2e ค่ะ ก็คือน้ำหนักนะคะหนัก 43 กรัมค่ะ แล้วก็ตัวเรือนนะคะเป็นโลหะค่ะ stainless steel บวกพลาสติกนะคะ แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นด้วย 5 ATM ด้วยกันค่ะ สีที่เปิดตัวนะคะจะประกอบด้วย 3 สีด้วยกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราได้สีดำสีแดงมาค่ะ เป็นสายเนาะแล้วก็หน้าจอค่ะเป็น AMOLED ค่ะ 1.39 นิ้วค่ะ แล้วก็ความละเอียดนะคะอยู่ที่ 454คูณ454 ค่ะเป็น HD นะคะ แล้วก็ชิปประมวลผลค่ะเป็น Kirin ค่ะ A1 ค่ะ หน่วยความจำภายในของเจ้านาฬิกานะคะ ก็คือ4กิกค่ะ รับรองการเชื่อมต่อบลูทูธ 5.1 ค่ะ แล้วก็มี GPS ในตัวด้วยค่ะ แล้วก็นะคะแบตเตอรี่นะคะ อยู่ที่ 455 มิลลิแอมค่ะ ใช้งานสูงสุดได้ 14 วันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูของภายในกล่องของเจ้า Huawei Watch GT 2e กันนะคะ เรามาดูของข้างในเจ้า Huawei Watch GT 2e กันค่ะว่าข้างในเขาแถมอะไรมาให้บ้างค่ะ ยกตัวนาฬิกาขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้จะมีตัวนาฬิกากับเรือนมาให้เนาะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เราวางไว้ก่อน ต่อมาค่ะจะมีกล่องแบบนี้นะคะ แยกอยู่2กล่อง ก็คือจะมีตัว USB Type C ค่ะ แล้วก็แท่นชาร์จของเจ้านาฬิกานะคะ แท่นชาร์จก็จะเป็นแบบนี้ด้วยกัน เป็นแท่นชาร์จแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วก็จะมีสาย USB Type C ค่ะ ซึ่งถ้าที่บ้านใครมีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถใช้กับแท่นชาร์จนี้ได้ด้วยเนาะ แล้วก็นะคะอีกช่องนึงจะเป็นด้านของคู่มือการใช้งานเบื้องต้นค่ะ เขาก็จะแถมมาให้ นี่นะคะ warranty card แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นค่ะ นี่ค่ะเราเอาเจ้าตัวนาฬิกาออกมาจากในกล่องแล้วนะคะ สภาพภายนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นสายยางด้วยกันนะคะ ออกแนวสปอร์ตกว่ารุ่น GT 2 ปกตินะคะ แล้วก็ตรงนี้จะปั๊มคำว่าหัวเว่ยเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ใต้นาฬิกาค่ะ จะเป็นตัว heart rate นะคะเซนเซอร์เนาะแล้วก็จะมีปุ่มนี้กับตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนกับว่าเป็นที่ชาร์จแบตค่ะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ จะแตกต่างกับตัวหัวเว่ยตัว Watch GT 2 ธรรมดาค่ะ ก็ตรงปุ่มตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าจอของนะคะ ต่อไปค่ะ เราทำการเชื่อมต่อเจ้านาฬิกานะคะ กับแอปในมือถือแล้วเนาะค่ะเราก็จะมาอยู่ที่หน้าหลักของหน้าปัดนาฬิกานะคะ โดยกดค้างไว้ค่ะ เพื่อทำการเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาได้ค่ะ นี่เห็นไหมสามารถเปลี่ยนได้นะคะ อันนี้คือหน้าปัดเริ่มต้นนะคะ ที่เขาจะให้เรามาเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการหน้าปัดอื่นนะคะ ก็สามารถเข้าไปโหลดในแอปของหัวเว่ยค่ะ ก็คือแอปสุขภาพได้เลยค่ะ นี่มีประมาณนี้ค่ะ จุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะคะ คือหน้าจอเขาคมและสวยมากค่ะ เป็นหน้าจอ AMOLED เนาะเลยสีมันก็เลยแบบสวย นี่อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ อยู่ข้างหลังในตัวนี้ค่ะจะมีโหมดกีฬามาให้เยอะอยู่พอสมควรนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะนี่เดินทางไกลวิ่งนะคะไตรกีฬา อันนี้นะคะสามารถใส่ลงน้ำได้นะคะ นี่ค่ะ จะมีโหมดประมาณนี้เนาะนี่ค่ะ แล้วก็เราสามารถตั้งค่า แล้วก็ไฟฉายจะเป็นหน้าจอสีขาวๆนะคะ แบบนี้ เอาไว้ส่องตอนที่มันมืดจริงๆได้ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็มีนาฬิกาปลุกค่ะ นี่ค่ะ นาฬิกาปลุก แล้วค่ะจะมีตัวจับเวลาสภาพอากาศค่ะ เราสามารถปรับแสงสว่างของตัวหน้าปัดนาฬิกาได้นะคะ แล้วก็ถ้าปัดมาได้อีกทางนึงจะมีวัดก้าวค่ะก้าวเดิน แล้วก็อันนี้เป็นการเล่นเพลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิค่ะ อันนี้จะเป็นความเครียดค่ะ แล้วก็เป็นวัดอัตราการเต้นของหัวใจเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูกันนะคะ ว่าถ้าใส่บนมือแล้วนะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบไหนเนาะนี่ค่ะ พอใส่ขึ้นมือแล้วลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าจอก็คือเห็นชัดแจ๋วเลยค่ะ หน้าจอกำลังดีไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะคะ เป็นทรงสปอร์ตเลย เหมาะทรงนี้นะคะจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายเนาะ เพราะว่าถ้าเป็น GT 2 นะคะ ทรงมันจะเป็นคลาสสิกนิดนึง มันจะเหมาะกับผู้ชายมากกว่าค่ะ นี่ค่ะ จากเมื่อกี้นะคะ เราเอาสายไปต่อตัวแท่นชาร์จของนาฬิกานะคะ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็ ตั้งแบบนี้ค่ะ นาฬิกาแบบนี้เนาะ แบบนี้ ตั้งให้เป็นแนวตรงปกติเลยนะคะ นี่ค่ะ เขี้ยวมันจะอยู่ข้างหลัง แล้วก็เอา มันจะเป็นแม่เหล็กเนาะ แล้วก็ดูดเข้าไปเลยแบบนี้ นี่นะคะ นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้ อันนี้คือนาฬิกาเรากำลังชาร์จอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากให้นาฬิกามันนอนแบบนี้ กลัวสายแบบพัง เราก็สามารถซื้อแท่นที่มันเป็นตัววางตัวชาร์จอีกทีนึงค่ะ มันก็จะขึ้นมาแบบสวยเลย เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นมาว่ากำลังชาร์จอยู่เนาะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้นะคะขอจบการรีวิวในเบื้องต้นของ Huawei Watch GT 2e นะคะสำหรับ ถ้าใครนะคะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป๊อปด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีจ้า